พวกมึงนี่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่ไงมึงลุกเอาโอ้โหกางเกงในมึงปะเนี่ย สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาอยู่กับผม anarwin อีกแล้ว คุณผู้ชมคลิปนี้เราก็มาอยู่กับเกม Far Cry 5 EP ที่ 14 นะขอรับกับผมนี่ EP นี้เราได้มาเจอกับผู้นำของกลุ่มต่อต้านแห่งภูมิภาคนี้นะครับนั่นก็คือ ELi นะคุณผู้ชมเขาไหว้วานให้เรานะครับช่วยเหลือลูกน้องเขานะครับซึ่งถูกจับเป็นตัวประกันโดยกลุ่มลัทธิบ้าบอนั่นนะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูกันครับว่าภารกิจใน EP นี้จะเป็นยังไงคุณผู้ชมแต่ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชมนี่ก็พอจะให้คุณประหลัดนั้นได้มีกำลังใจในการเดินทางช่วยเหลือตัวประกันแล้วไหม หลังจากกดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมเรามารับชมภารกิจช่วยเหลือตัวประกันใน EP นี้กันเลยครับเดี๋ยวเราไปที่ Visitor Center นะครับ ไม่รู้ว่ามันคือที่อะไรคุณผู้ชม เฮ้ยด้านหน้าว่ะ ด้านหน้าว่ะ เฮ้ยโอ้โห ต่อยหมาแม่งเลยเนี่ยละมึง รู้อะไรก็ไม่สู้เท่ารู้สึก เจอกูแน่เดี๋ยวก่อน นี่คุณผู้ชม มีทีเด็ดครับ มึงกรอบแน่ มึงกรอบ แน่เฮ้ยไอ้เหี้ยเหี้ยแล้วกูเวรแล้วออกมาก่อนกูไม่เห็นตัวประกันวันนี้แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้กูขอโทษถือว่าเราช่วยเหลือได้นะแต่ตายห่าหมดเลย โอ้เราก็ไม่รู้คุณผู้ชม เพราะมึงแท้ๆไอ้หมาเซ็งกระบวย เจอทีเด็ดกูแน่เดี๋ยวก่อน ไอ้สัตว์ ไอ้หมาเหี้ยมึงนี่พิษสุนัขบ้าแน่นอนโอ้โหเพื่อนกู เป็นยังไงบ้างเนี่ย มึงต้องด่ากูแน่นอนเลย เป็นไงบ้างโอ้โหเหี้ยหน้าเน้อตาเตอเลือดหมด มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไม่ไงล่ะมึง ชดเชยเมื่อกี้ก่อนคุณผู้ชม ลุกมาสิออกมาเร็ว โอ้โหพี่มืด แรปให้กูฟังเลยเด้ ท่าทางจะเป็นตรงนี้แหละครับ
And crawling with Peggies.
เขาบอกว่า
Be careful.
ข้างในนี่เต็มไปด้วยเพกกี้นะให้เราระวังตัวด้วย เราต้องไปช่วยเหลือตัว ประกันคุณผู้ชม
Like I said before, if they spot you, they'll kill our people, so keep out of sight.
เอาละเดี๋ยว เรา
There's a drain pipe nearby you can use to sneak up on them.
ส่องก่อน โอ้โหแม่งซ้อมแม่งซ้อม โอ้โหไอ้เหี้ยชายโครง แม่งชายโครงพักพวกเราโอ้โหไอ้สัตว์ต่อยหน้าสั่นเลย โอ้โหนั่นเลือดอาบเลยอ่ะโอ้โหกระอักเลือดเลยมึงโอ้ยไอ้เหี้ยหลังมือเอกมีอีกตัวว่ะเดี๋ยวเราแท็กศัตรูให้หมดก่อนคุณผู้ชมภารกิจคือเขาให้เราโอ้โหไอ้สัตว์นั่นแม่งชายโครง ขอให้เราช่วยเหลือตัวประกันนะครับ มีทั้งหมดอยู่4ตัวนะมึงเจอกูแน่เดี๋ยวก่อน เอาอะไรไปสู้กับมึงดีวะไม่ก็ได้
Nice and quiet.
ข้างบนเว้ยข้างบนเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนึ่งตัวก่อนเลยมึง เอาแล้วมึงเอาแล้วมึงเอาแล้วมึง ไอ้นี่แม่งงงตัวที่สอง เฮ้ยมันระวังนะเว้ยมันดีเทคเจอนะมึง ถ้าเจอนี่คือมันจะทำการยิงตัวประกันนะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากเลย3 4ไอ้ยี่ดิสไลด์ไอ้มืดสไลด์ นี่ไงมึง ยิงมั่วมองมั่วมองมั่ว
Ah, shit. They know you're there.
เอาละเรียบร้อย แน่นอนมากครับสาวเจสนี่เขายิงธนูแสกเข้าหน้าเลยนะเอียงไปดิพวกมึง
You really pulled my bat out of the fire.
เออดิลุกขึ้นมา
Thanks. Devil's Drop.
เอาละ หนึ่งตัวผ่านไปจกของมันก่อนคุณผู้ชมครับ
You gotta get to Devil's Drop.
ช่วงนี้ทรัพยากรในตัวผมนี่แห้งมากเลย เดี๋ยวเราไล่หาตัวประกันก่อน โอ้โหเจส
They keep trying.
มีหน้ามึงขึ้นแผ่นป้ายด้วยเนี่ย
Please. They're doing all sorts of weird shit to people.
โอเคแป๊บนึงดิมึงอย่าเพิ่งแหกปากดิมึงใจเย็นๆก่อน ไอ้เหี้ยร้องมันดังก่อนเลย สงสัยกลัวจัด ตอนนี้เราช่วยได้2คนละ เหลืออีก2คนน่าจะอยู่ในห้องนี้แหละ ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงก็ยืนเฉยอยู่นั่นน่ะแทนที่จะวิ่ง ไปเจ๊ อะไรเนี่ยตุ๊กตาหมี
Got two whitetails at Hawkeye Tunnel.
เรียบร้อยแล้ว เหมือนจะเป็น Hawkeye Tunnel เป็นอุโมงค์ฮอกอายอยู่ทางใต้จากที่นี่คุณผู้ชมเหมือนกองทัพ ELi นี่ก็จะมีบางคนถูกจับตัวไปที่นั่นนะครับ เดี๋ยวเราไปช่วยเขาก่อนเรามาภูมิภาคใหม่เราก็ต้องคอยปลดเฮ้ยอะไรวะใครแม่งเล่นป๊อแปะวะเมื่อกี้ ได้ยินเสียงคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนอะไรอะใคร understood คุณผู้ชมมากันเพียบเลยมึง เฮ้ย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  พวกมึงนี่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไอ้ไงมึงลุกเอาโอ้โหกางเกงในมึงปะเนี่ย อะไรวะรู้สึกจะเป็นสกังนั่นนะที่ผมเห็น ใช่ปะวะไอ้เหี้ยโคตรเถื่อนเลยสัตว์บินซะสูงเลยเฮ้ยโคตรสวย
They won't be needing any.
Skunk evolution คุณผู้ชมเมื่อกี้แม่งจากสกังกลายเป็นบ่างเลยนะครับบินข้ามต้นไม้ไปเลยเหี้ยมันโคตรสูงเลยเดี๋ยวเราไปใหม่เจสมึงอย่าขวางทางกูสิของกำลังขึ้นเดี๋ยวดูดิผมจะไปยังไงได้นะ เส้นทางนี่เฮ้ยผมต้องขึ้น ย้อนถนนไปว่ะ
Thought I'd check.
นี่กวางมันนำทางไปให้คุณผู้ชม กวางไวท์เทล โอ้โห เดินก็ได้ไม่ต้องวิ่งขนาดนั้นหรอกมึง
I don't get how all these Peggies are stealing our shit and not one of them.
ไม่เหนื่อยเลย ช้าว่ะ นี่ละมึง กูอัดฉีดเข้าไปแล้ว มึงเป็นไงล่ะ เฮ้ยข้างล่างมีตัวว่ะ มึงเอ้ย เฉยๆมันก็ไม่ใช่เรื่องครับคุณผู้ชมของมันนี้ ระยะเนี่ยแหละ <laughs> ไอ้สัตว์ล่วงหน้าผาไปเดี๋ยวพวกเบิง เฮ้ยน่า จะถึงแล้วนะเนี่ยข้างหน้ามีพลุสีชมพูน่าจะใช่คุณผู้ชม
Roadblock up ahead.
อีไลบอกว่ามีถนนกั้นอยู่นะ
Careful now.
ครับ roadblock แสดงว่าพวกมันแน่นอนพวกมึงนี่อิทธิพลหนามากเลยนะเนี่ยถึงขนาดปิดถนนโอ้โห
Roadblock up ahead.
สัตว์มีออติมัส
Looks like they took the whole tunnel.
พรามด้วย
If you're crazy, take the front.
มันคุมทั้งอุโมงค์เลยนะเนี่
If you're smart,
ย
head up top.
โหคุณผู้ชมดูดิ แม่งแขวนขึงเลยอะ ไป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 ค่อยๆนะเว้ยคุณประหลัด ตัวประกันมีนะเว้ยมึงใจเย็นๆก่อน เราต้องจำเป็น stealth นะถ้าเกิดพวกมันเห็นผมนี่มันอาจจะฆ่าตัวประกันได้มึงเจอมีดสั้นกูไปก่อน2ดอกไปดิมึงหัวเอียงหัวถอกไปดิ ไอ้ดินี่ไงละมึงเอวตึงไม่ได้มึง เฮ้ย sniper ว่ะมึงกูแจกระยะไกลเลยมึงตามึงเอียงแน่อุ้ยไม่โดนเว้ยเฮ้ยไอ้โล้นนี่ไงมึงไอ้ทิศเพิ่งศึกมาดิ นี่ไงละมึงอีผมแดงไอ้เหี้ยหัดเล่น sniper ไหนวะ เฮ้ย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 เพียบเพียบเพียบเกือบแล้วพวกมึง เกือบแล้วกูบอกได้คำเดียวว่าเกือบแล้วกูมองไม่เห็นแม่งย้อนแสง ออกมาดิ นี่สงสัยจะเป็น หน่วยลาดตระเวนที่อีไลบอกว่าหาไม่เจอนะเฮ้อมึงเป็นไงล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝั่งนู้นว่ะ นี่ไงล่ะมึง นอนเฝ้าปากอุโมงค์ไปดิ เรียบร้อยแล้วมั้งเนี่ยนี่ตัวประกันแค่2ตัวเองเหรอ ไปพวกมึงก็ออกมาดิไอ้เหี้ยไม่หลอนหรือไง มาเร็วมาเร็วมาเร็วเฮ้ยแม่งมาอีกเว้ยเจ็ด มันเอายานพาหนะมา เชี่ยแล้วกูทำยังไงดีเนี่ย กูต้องใช้ sniper เพื่อน จังหวะนี้คุณประหลัดขอแม่นแม่นแม่นหน่อยแม่นแม่น แม่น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 เอียงไปดิมึงเอียงไปดิไอสัตว์เอียงมึงเหงาไปเลยดิโอ้โหมึงโอ้โหเหี้ยครัวเป็นเครื่องซักผ้าเลยมึงเรียบร้อย มึงจำไว้อย่าลองดีกับประหลัดขิก
That's the whitetail way, Deb.
เฮ้อมึงกูมาเป็นแท่งเลยโอ้โหนี่
Helping us take care of our own is gonna have a big impact on morale.
ไม่มี RPG อยู่นี่หว่าเมื่อกี้ผมก็ลืมคุณผู้ชม ว่าแต่เอา sniper ไปยิงมัน
Maybe even get some more folks to join up, too.
ไอ้กล่องพยาบาลกูเก็บก่อนเลย
I knew Tammy was wrong about you.
ของแม่งยิงน้อยๆอยู่เอาชิบหายแล้วตัวประกันกูมา
Congratulations.
ช่วยโอ้โหชิบหายนอนอาบแดดแห้งอยู่บนหน้าผาเลยเนี่ย
You're one of us now.
โอ้ โหเหนื่อยเลย
Come see me in the Wolf's Den when you're ready.
ดิมึง คุณประหลัดมึงไปที่ไหนนี่ชิบหายทุกที่เขาให้ช่วยเหลือตัวประกันก็ตายหาหมดไอ้เหี้ยเมื่อกี้ข้างถนนก็ไปจุดระเบิดใส่รถโอ้โหไม่เห็นตัวประกันคุณผู้ชม
Back from Jacob.
ระเบิดก็โดนใส่หน้าเพื่อนอีกตัวชิบหายจริงๆเลยมึงคุณประหลัดเฮ้ยแม่งมาอีกแล้วเว้ย
Calling in chopper convoys to patrol for whitetails.
รถ supply คุณผู้ชมมันขนเสบียง
Your head on a swivel and an eye to the sky.
ไอ้เชี่ยนี้แม่ งขับรถเฮ้ย นี่ไงเล่าเกือบไปแล้วมึง มึงขับรถเป็นปะเนี่ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวชนเพื่อนกูหรอก กลับไปรับงานจากอีไลก่อนได้ไหม ไปรับงานอีไลก่อนไป
Yeah,
ว่าไงอี ไล
got a job for you.
มีงาน ให้กูอีกแล้วเหรอ
You remember the Grandview Hotel? That shithole we pulled you out of?
Grandview Hotel อ๋
Need you to head back there.
อดูเหมือนว่าเป็นที่ที่เราโดนล้างสมอง
Jacob nabbed a whitetail by the name of Briggs,
นะที่อีไลเข้ามาช่วยเรานะครับ Grandview
and he's using the same brain-melting nonsense he tried on you.
ดูเหมือนว่าจะมี คนที่กำลังโดน ล้างสมองอยู่คุณผู้
All in the hopes that Briggs will give up the wolf's den.
ชมให้เราไปช่วยหรือเปล่าเนี่ย
I don't think our boy can hold out as long as you did.
โอ้จริงๆเผา แม่งเลยไอ้เหี้ยหนักขนาดนั้น มึงจะไปอยู่เก็บไว้มัน
And if he gives up our location, okay, listen.
ทำไมล่ะ ข้ามแม่ง เลย
Need to get our boy back before Jacob turns him.
โอเค รู้สึกว่าให้เราไปช่วยคนที่
Head to the Grandview
นู่นหรือเปล่านะ
and swap out the music in there with this tape.
Get free ไหนอีไลว่าไง โอ้เทียตั้งไกลเนี่ย1155ไปยิ่งไกลยิ่งดี เดี๋ยวเราไปที่ Grandview Hotel ก่อน เหมือนรู้สึกว่าจะมีกลุ่มของกองทัพของอีไลนะครับโดนพวกเจคอบจับไปนะ แล้วก็จะทำการสะกดจิตคุณผู้ชม เหมือนที่เราโดนนะครับ เมื่อ EP ที่แล้วนะ เราต้องไปช่วยเขาก่อนคุณผู้ชม เอาละมึง เอาละมึง ด้านหน้าว่ะ นี่ไงล่ะ ไอ้ถอยออกมาเรียบร้อยมึงกรอบไปดิ เฮ้ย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 แม่งจะขับรถชนผมเว้ย เรียบร้อยโอ้โหแม่นางยิงธนูโคตรแม่นเลย เอาละเฮ้ยตัวประกันเฮ้ยตัวประกันตัวประกัน โอ้โหบีบแต่เรียกกูด้วยนี่ไงละมึง นอนเหงาไปดิโอ้โหมึงเป็นไงล่ะเดี๋ยวเราช่วยเหลือตัวประกันก่อน
I've seen hairy situations before, but not like that.
การช่วยเหลือตัว ประกันนี่เราจะยิงสุ่ม 4สุ่ม5ไม่ได้นะเราต้องแม่นพอที่จะต้องยิงคนขับนะคุณผู้ชมไม่งั้นนะเหงาแน่นอนเฮ้ยด้านหน้าก็มีอีกแล้วว่ะ
But the cult just keeps
ไอ้พวกนี้นี่แม่งขยันเหลือเกินคุณผู้ชม โอ้โหดูแม่งกระทุงศพไอ้เหี้ยกระทุงศพมึงทุงศพใช่ไหมมึงนี่ไงล่ะมึงหูตึงไปดิตายปะน่ะไอ้สัตว์ตายยากนะเม็ด2นี่ว่าโอ้เรียบร้อยตายแล้วคุณผู้ชมฮะอ้าวอยู่ดีๆ mission complete อะไรครับเนี่ย
Seen more deer in my life than hunting.
เฮ้ยด้านหน้าว่ะโอ้ยมึงไอ้เหี้ยมึงยิงหัวปีไปดิ
Got you on the cameras.
กูเอง
Grandview's a straight shot north of there.
กูเองเนี่ยแหละความแม่นกูก็มี see something กูก็เห็นไอ้เหี้ยเอียงไปทั้งคู่ดิพวกมึง ไปไงล่ะเฮ้ยไอ้นี่ยังไม่เป็นไรมึง มึงมานี่ดิเรียบร้อยมึงเจอ combo กูไป ไอ้เหี้ยขยันมาโอ้ยทับหมากูอีกไอ้เลว โอ้โหบูมเมอร์เป็นไงบ้าง ไอ้เหี้ยเอ้ย ลิ้นห้อยเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบูมเมอร์กัดมันเอาแล้วมึง เอา จะดูหมากัดกันเนอะเปิดยังไงเนี่ย เปิดยังไงอะพี่ ไหนดูซิ ได้กระสุนมาว่ะคุณผู้ชมจัดก่อนเลยดีกว่าโอ้โหดูไอ้พวกเพกกี้แม่งทำคุณผู้ชมแม่งแขวนต้นไม้โคตรเถื่อนเลย โหไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยขนของหนีออกเลยเหรอ ไอ้นี่ท่าทางกลัวจัดอพยพออกนอกเมืองเลย ผมบินไปดีกว่าดูท่าทางแล้วจะเดินนี่ น่าจะช้าน่าจะนาน เอาละ รู้อะไรก็ไม่สู้ เขารู้สึกนี่มึงบางเรนเจอร์มาแล้ว ดีๆนะคุณประหลัดเดี๋ยวติดเงาไม้นะมึงสนุกแน่ มากลางก่อน เหี้ยเดี๋ยวเหงา ลงมาเลย เราถึงสถานที่และโรงแรมที่อีไลเขาบอกนะ อันดับแรกคุณผู้ชมเราก็แท็กหาศัตรูก่อนครับ เอาละ เฮ้ยกูได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ว่ะ อย่าบอกนะว่ามันมีเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนด้วยอ่ะอยู่ไหนอ่ะ โหอยู่นู่นคุณผู้ชมยังไกลอยู่นะครับ ยังไม่เป็นอุปสรรคมากคุณผู้ชม ไหน search หาก่อนเลย
Stay real quiet in there. We don't want Briggs getting hurt.
ไอ้ที่นี่ sniper เลยเว้ยเอาโอเคไม่รู้มันพูดว่าอะไรนะเฮ้ยเกือบแล้วกูเกือบแล้ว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  เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบ detect แล้วคุณผู้ชมเมื่อกี้ เอาแล้วมึงมีปืนคกด้วยมึงสนุกแน่งานนี้ฮะผมใช้ Hunter Sling ดีกว่า เอาละไม่ต้องเสียเวลา track คุณผู้ชมคราวนี้เห็นแม่งทั่วเลย <laughs> มึงก่อนเลยเนี่ยแหละ ไอ้เหี้ยส่องมากนักเดี๋ยวผมซวยไม่ใช่เลยคุณผู้ชมไอ้พวกนี้ท่าทางจะ detect ได้ระยะไกลนะ เอาละครับ เงียบนะเว้ย เราเล่นแผน stealth นะมึง นี่ไงล่ะมึง วิทยุไอสัตว์นี่วิทยุเอาละมึงมีคนรับรู้แล้ว นี่ไงล่ะมึงตัวที่สองไอเด้เหม่งตัวที่สาม one shot one kill ไปเดี๋ยวพวกมึง สัตว์เจอมีดสั้นกูก่อนมึง นี่ไงล่ะปักเข้าหน้าไปดิไอ้เลว นี่ไงล่ะมึงเอียงไปดิ นี่ไงล่ะมึงชะงายฉายฉับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงได้ประสิทธิ์แน่ ไอ้ฝั่งนู้นระยะไกลไอ้เหี้ยเขายิงกันในบ้านไม่ได้รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยนี่ไงล่ะ โอ้โหไอ้เลวแม่งเฉาะหมากูไอ้สัตว์นี่ไงล่ะมึง เหงาไปดิโอ้โหเหี้ยเกือบแล้วกู นึกว่าหมีจริง ไอ้สัตว์หมีมีกำลังเฮ้ยกุญแจอะไรเนี่ยเอาแม่งไปก่อนแหละ รื้อให้หมดรื้อให้หมดเฮ้ยเราได้ตำแหน่ง วางมานะจุดล่าสัตว์ใหม่คุณผู้ชม หมดแล้วมั้งแล้วยังไงต่อโอ้นู่นตัวประกันอยู่ข้างบน น่าจะเป็นที่เดียวกับที่กูโดน กล่อมประสาทหรือเปล่าเนี่ย ไอ้พวกนี้แม่งเล่นจิตวิทยา เปิดอะไรก็ไม่รู้โหยหวนมากเลย เอาแล้วกูเข้ามาแล้ว นี่มันที่เดียวที่ผมโดนล้างสมองเมื่อ EP ที่แล้วนี่หว่า เอาแล้วมึง เป็นไงบ้างมึงจะตื่นมาฆ่ากูป่ะเนี่ยโอ้โหมึงดูจนตาแฉะเลยเหรอ ไอ้ที่นี่ดูจนเพลินเลยคุณผู้ชมดูจนตาออกเลือดเลยเนี่ย ยังไงต่อ เฮ้ยอีไลบอกว่ามีคนมาหาว่ะ แล้วไหนอะ ไอ้เหี้ยแม่งมากันหึ่มเลยเวรเลย นี่ไงล่ะมึงเอียงไปดิเอียงไปดิมึงโอ้โหแม่งใช้ปืนกลเป็นไงจะลูดกูไอ้สัตว์ประสิทธิ์ไปดิ เฮ้ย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 ไหนวะ ไอ้เหี้ยอยู่ทางไหนกันบ้างเนี่ยโอ้ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย มันไกลมันใกล้ไปคุณประหลัดไอ้เหี้ยเดี๋ยวกรอบ นี่ไงล่ะมึงไอ้เหี้ยนี่ไงล่ะมึงนี่ไงล่ะมึงอ้าวไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งฉุกละหุกมากเลยคุณผู้ชมเมื่อกี้ไหนมาทางไหนอีกอะ มาทางไหนอีก เฮ้ยกูปั๊มยาก่อนดีกว่าไอ้ เอาละมึงเพลงแม่งก็มัน ทางไหนทางไหน เจอปืนคกแน่ไอ้สารเลว <laughs> Fire in the hole พวกมึงมาทางนี้แน่นอนไม่ต้องสืบ โอ้ยไอ้เหี้ยกระจายโอ้โหเนี่ยแหละมึงลงน้ำ <laughs> ไอ้สัตว์ ตอนมันลงน้ำคุณผู้ชมให้เข้แม่งแดก หลายจุด โอ้ยมึงตายไป3เหงาไปดิ แม่งมาว่ะโอ้ยไอ้เหี้ยไปไกลละมึง กูเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้ว เฮ้ยมาทางไหนอีกอะ front ด้านหน้าเหรอ โอ้ไอ้สัตว์ขับ ATV มึงเจอโทรทัศน์ไปดิเหงาแน่พวกมึง โอ้ยมึงห้าวห้าว เอียงกันตามๆกัน เฮ้ยใครมาอีกวะเฮ้ย sniper ว่ะเดี๋ยวก่อนมึงเจอกูย้อนกล้องแน่ เจอกูย้อนกล้องแน่ sniper ใช่ไหมเฮ้ยไอ้เชี่ย เจสแม่งยิงแม่นมากเลยคุณผู้ชม เฮ้ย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 อีนี่แม่งก็ด่ายับเลยคุณผู้ชม หมดยังวะ ไหนวะเนี่ยเหรอมึงทางเนี้ยแหละ ทางเนี้ยแหละมึงเยอะใช่ไหม มึงเกรียงไกลกันนักไอ้เหี้ยเกรียงไกลไปกลับไป กลับไปกลับไปแดกเข้าบ้านมึงไป ยังอีกไอ้พวกเหี้ยโอ้ยไอ้เฮ้ยหมากูโดนว่ะอย่าเพิ่งหยุดไม่ได้ จังหวะกำลังมันโอ้โหมึงเอียงเอียง ยังอีกยังอีกพวกมึงนี่คำว่าเข็ดหลาบไม่รู้จักจำไอ้เหี้ยเฮ้ยหมากูจะกรอบเว้ย คุณประหลัดไปช่วยสหายก่อน ถึงแม้เป็นสัตว์เราก็ต้องร่วมทางด้วยกันนะเว้ย ไม่ไงเรามึงกูยิงผ่านดงหญ้าแม่งเลยเฮ้ยไม่โดนว่ะคุณผู้ชมสงสัยอยู่หลังกำแพงนะเนี่ย ไม่ไงเรามึงเฉียวหน้าไปดิ ตื่นมาแล้วบูมเมอร์ เฮ้ยมี chopper มาว่ะ มีเฮลิคอปเตอร์มาชิบหายแล้วทำยังไงดี มาทางไหนเนี่ย โอ้โหเจ็บมาแล้วมาแล้วมาแล้วข้างบนป่ะ เอาแล้วมึงเอาแล้วมึงเอาแล้วมึง เอาแล้วมึงเอาแล้วมึง เอาแล้ว เฮ้ย ไม่เคยได้ดั่งใจกูเลย ยิงมันนี่อะไรมึง ยิงให้เอียงยิงให้เอียงยิงให้เอียง เร็วดิแม็กลูกเร็วๆนั่นละมึงล่วงไปดินั่นแหละเหงาไปดิพวกมึงเรียบร้อย สัตว์นี่รอดเดี๋ยวก่อนรอด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งมากันเต็มเลยว่ะพวกมึงนี่ขยันขยัน ขยัน ขยันใช่ไหม มึงขยันนัก ขยันโอ้โหเดินช้าเลยมึงเรียบร้อยแน่ โอ้โหโอ้โหมึง เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมเคลียร์ไปแล้วครับหนึ่งดอก เหนื่อยมากเลย เหนื่อยตอนแหกปากนี่แหละ เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ Far Cry 5 ใน EP นี้หวังว่าให้ความบันเทิงกับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยกันนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยคุณผู้ชมถ้าใช่ก็ฝากกดแชร์อยากร่วมเดินทางไปกับผมคุณผู้ชมกด Subscribe ให้หน่อยนะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชมนี่ก็พอจะให้ผมนั้นได้มีแรงในการทำคลิปต่อๆไปแล้วนี่ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับคุณผู้ชมสำหรับ EP นี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกันวาจาใดไม่สุภาพยังไงก็ขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะครับผมแค่อยากให้บรรยากาศเกมมันมีความเฮฮาก็เท่านั้นเองแล้วเดี๋ยวมาเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
'Cause you're blowing too much smoke, which is capable, but your own got into a cage. Who's now qualified believes in his own strength, gets further in life.
805 centimeter visual separation with him.
Just.